Loligoth Me อ้าวถิงถิงกลับมาแล้วเหรอ วันนี้นั่งแท็กซี่ฟรีด้วยล่ะ อ้าวทำไมล่ะ ก็บอกคนขับให้จอดเซเว่นอีเลฟเว่นหน่อย จะซื้อไฟฉาย เอามาส่องหาทองที่ทำหล่น พอลงปุ๊บอะนะ แท็กซี่ก็ไปไม่ยอมเก็บตังค์อ่ะ เอ้า แล้วเสียทองไปกี่บาท กี่บาทอะไรแล้วไม่ได้ตกสักบาท วันนี้เรียนคอมก็มีเรื่องเหมือนกันทำไมล่ะ ก็เรียนอยู่ไฟตกคอมดับทั้งห้องอ่ะ เพื่อนร้องเซ็งกันใหญ่เลยอ่ะ งานหายแล้วสิ เปล่าเราไม่เป็นไรเลย save ตลอด ไม่ได้ save อ่ะ แต่ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทำรายงานเลยอ่ะ จ้าเจริญละแม่คุณ เมื่อตอนบ่ายเนี้ยทำไมเหรอ กลับจากโรงเรียนก็ไปดูหมอมาจ้ะ จริงเหรอ ไม่ชวนบ้างเลยอ่ะ เขาว่าช่วงเนี้ยราหูย้าย แล้วหมอดูว่าไงล่ะ หมอดูบอกอย่าขึ้นรถไฟ ฮะ ทำไมล่ะ รางไม่ดีอ่ะ อ่ะ แกเนี่ย <laughs> แล้วตกลงแกได้ไปดูหรือเปล่าเนี่ย ไปมาแล้วดีทุกเรื่อง ถิงถิง กีกี้ ไปเที่ยวผับกันไหม พวกเราไปกัน16คนขาดอีก2อ่ะ16คนจะไปถล่มผับเขาเหรอ ก็เขาบอกต่ำกว่า18ห้ามเข้าอ่ะ เออจริงของนาง อย่าไปกินไอติมดิ ไม่ต้องรอครบ18คน ก็ดีนะ ไปกัน สตรอเบอรี่ shortcake ค่ะ ช็อกโกแลตพาเฟ่ค่ะ วานิลาค่ะ รัมเรซินธรรมดาค่ะ พวก you ทายซิกุ้งอะไรมาจากญี่ปุ่น กุ้งเทมปุระ ผิด อะ แล้วกุ้งอะไรล่ะ กุ้งกุลาร้องไห้ เออ <laughs> ฉันทายมั่ง กุ้งอะไรมาจากจีน กุ้งฝอย ผิด แล้วกุ้งอะไรล่ะ กุ้งแช่ กุ้งแช่ กุ้งแช่กะลุงกุ้งแช่โธ่ยายคนนี้ เฮ้ยพวกแก ขอร้องอย่าหันไปนะอย่าหันไป อะไรกันจอจี้ แกเป็นอะไรของแกเนี่ย เบาๆนะแก โต๊ะข้างหลังอ่ะ อ้าย จริงๆด้วย ชาลอตหันไปดูสิเธอจะต้องชอบแน่เลย บ้า น่าเกลียด โถแม่ฝรั่งดอง ถิงถิงถ่ายไว้ เฮ้ยน่ารักอ่ะ พวกยูเนี่ยต้องหัดเก็บอาการบ้างนะขนาดไอเป็นฝรั่งยังไม่ออกอาการเท่ายูเลย ไอ้ลุกแล้วลุกแล้ว ตีผมตกอย่างเงี้ยชาลอตคงไม่ชอบหรอก ไอ้เดินมาแล้ว บ้าไอก็ชอบทุกแนวนั่นแหละขอให้เป็นคนดีไอก็โอเคแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าพี่เขาเป็นคนดีหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะเข้าไปคุยดูดีกว่า จอจี้แกนี่น่าออกมากๆอ่ะ เป็นสาวเป็นนางนั่งนั่งนั่ง แล้วเนี่ยการบ้านเสร็จกันหรือยังเนี่ย ยังอ่ะถิงถิงยังไม่ทำเลยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วรีบกลับกัน ใช่ยังไม่ทำรายงานคอมเลยอ่ะ อ๋อฉันก็ลืม งั้นอยู่ก็รีบๆกินนะ กินยังไงเล่าลุงเขายังไม่เอามาเสิร์ฟเลยอ่ะ รอจนท้องกิ่วแล้วเนี่ย คราวหน้าเปลี่ยนร้านนะแก มาร้านนี้แหละจะได้เจอพี่เขาอีก จอจี้แกบ้าผู้ชาย ก็ดีนะที่มันไม่บ้าผู้หญิงอะ ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ ว่าแม้ชาลอตอ่าฮะอ่าฮะ เอาไอติมมาละรีบๆกินแล้ว รีบๆกลับไปทำกันบ้านกัน เย็นชื่นใจ Loligoth Me.